สักครู่นะคะ ค่ะ เนื่องจากนะคะลูกค้าที่ยกชนะการประมูลไปนะ wristband ที่ข้อมือลูกค้าอาจประสงค์ที่จะใช้ wristband อีกป้ายหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลงทะเบียนเพิ่มใหม่และกลับมาแจ้งอีกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ มาค่ะ ขออนุญาตชมลำดับต่อไปก่อนนะคะ
สองคันนี้ 109 109 นะคะ คันนี้กับ Toyota Fortuner ค่ะ 3.0 TRD นะคะสำหรับคันนี้ปี 11 รุ่นรถปี 2010.11 3,000 cc Auto 4 Wheel Drive นะ Airbag ABS มีนะคะสำหรับคันนี้เพิ่มเติมไม่ทราบคันนี้พวงมาลัยหนักนะพวงมาลัยหนักนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Auto Safety Car Plus มีให้ด้วยนะคะคันนี้ 109 Fortuner นะคะ
ค่ะ มาเลยค่ะ 109 Fortuner คันนี้เพิ่มเติมว่าพวงมาลัยหนักลูกค้า 109 คันนี้ Toyota Fortuner 3.0 TRD ค่ะตัวรถ Auto 4นะคันนี้แบ็คเบสมีรถปี2010ปี11เรตานิเจนครบถ้วนมีออโต้สติกพัดนั้นลูกค้าราคานี้เลยพวงมาลัยหนักค่ะ 260,000 บาท
หนึ่งท่าน
หนึ่งท่านหน้าลานเปิดมาแล้วสับไปได้ได้ปล่อยเฉียดได้ค่ะ260,000 บาท 260,000 บาทนับหนึ่ง 2,000สับไปได้ 212,000 4,000สับไปได้6,000หน้าลานมุสสับไปได้ค่ะ216,000
อะไรเปลี่ยน
8,000ระเบียนต่อแม่7072หน้าลานสับไปได้ค่ะ272,000
เปลี่ยน
272,000นับหนึ่ง 4,000ออนไลน์สับยกใหม่ 274,000 6,000หน้าลานประมูล276,000นะคะได้มากกว่านี้เฉียดได้ค่ะ78สับไปได้ค่ะ80ไม่ค่ะ80
นับหนึ่ง เปลี่ยน เปลี่ยน
80หน้าลานสับไปได้ค่ะ280ที่หน้าลาน282,000 สับไปได้ค่ะ 80สับไปได้ค่ะ
เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนค่ะ
284,000 6,000สับไปได้286หน้าลานประมูล286,000 286,000 88 ระเบียนแล้วค่ะ 90 90ระเบียนหน้าลานประมูล 290,000 บาท92ระเบียนค่ะ292,000
เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนค่ะ
292,000นับหนึ่ง
นับหนึ่งเปลี่ยน
294 ออนไลน์294,000 96ระเบียนสวิตได้296,000
เปลี่ยน
296,000นับหนึ่ง 296,000นับสอง
นับหนึ่ง นับสอง
290,000 บาทราคาดีหน้าลานประมูลสองกดได้เลยยกใหม่นะ291,000 บาทหน้าลานประมูลด้านข้างนับสามไหมค่ะ
ตัวราคาที่ราคา 296,000 บาทคุณลูกค้าลานประมูลนะคะ Richman หมายเลข 7102 ค่ะ 7102 7102 ประมูลได้ไป 296,000 บาท ขอบคุณนะคะ ลูกค้า